Bitkub LINE Connect เลขาส่วนตัวบอกเก่งทุกความเคลื่อนไหวในบัญชีคุณ Bitkub LINE Connect บอกอะไรคุณบ้าง หนึ่ง แจ้งเตือนทุกการล็อกอินถ้าหากไม่ใช่คุณสามารถระงับบัญชีได้ทันที สอง แจ้งเตือนสถานะการฝากถอน สาม สรุปการซื้อขายเมื่อรายการนั้นสำเร็จ สี่ อัปเดตราคาเหรียญหรือกิจกรรมต่างๆของ Bitkub ให้ Bitkub LINE Connect ดูแลคุณสิคะ สี่ ขั้นตอนเชื่อมต่อบัญชี Bitkub กับ LINE Connect หนึ่ง เพิ่มเพื่อนกับ Bitkub Connect ใน LINE Application สอง เลือกบัญชีของฉัน สาม พิมพ์ตัวเลข หก หลักที่ได้จาก Bitkub Application ในช่องสนทนา สี่ กดยืนยันการเชื่อมต่อ LINE Connect ในแอปพลิเคชัน Bitkub เพียงเท่านี้บัญชี Bitkub ของคุณก็เชื่อมต่อ Bitkub LINE Connect เรียบร้อยแล้วค่ะ นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub ติดตามวิธีการใช้งาน Bitkub ได้ที่ bitkub ดอท คอม และ Bitkub Academy.